วันนี้ครับก็ รู้จักกันมานานมากเป็น10 ปีแล้ว แล้วก็ เพลินรู้ว่าผมแบบเป็นร่างทรงเป็นอะไรมาขึ้นตำหนักตามา พี่วานพี่ มาขอตาเขาบ่อยนะแล้วก็
ค่ะ
ขอแล้วก็ได้แล้วก็มัน
อ่าในเฟซ
หาทางนี้เด้อขอแล้วก็ได้แล้วก็เนี่ย
ทำล็อกเก็ตเองทำอะไรเอง
นี่ดูดินี่ทำล็อกเก็ตเองอะไรเองเลยนะครับทำขึ้นมาเองนะครับศรัทธา นี่อันนี้พ่อปู่ขุนศรีด้านนี้ครับ
ขอ
พ่อปู่ขุนหารนะครับ เขาทำของเขาเองเลยนะครับ แต่คราวนี้แล้วก็ไปแล้วไปขายของแล้วขอตาขออะไรก็คือได้สำเร็จกับทุกอย่างนะใช่ไหม แต่คราวนี้เกิดเหตุ ไม่สบาย แล้วก็ ที่ว่าไม่สบายเป็นไร
อืมลำไส้อุดตัน
ลำไส้อุดตันใช่ไหม
ใช่ตอนแรกก็คือแค่ลำไส้อุดตัน
แล้วก็ผ่าอย่างนี้เลยใช่ไหม
ยาวเลยยาวยัน
ไหนเลย
เลยลงสะดือ
นี่ผ่ายาวอย่างนี้เลยนะครับ
อ่า
ผ่ายาวอย่างนี้เลยเสร็จปั๊บ แล้วก็พี่แกก็โทรมาหาผม บอกว่าต่อให้ตาดูให้หน่อยว่า พี่อ่ะ ที่ว่าพูดดิให้ตาดูหน่อยว่าพี่จะเป็นมะเร็งไหมใช่ไหม
เอาแต่ตอนแรกว่าจะดูว่าจะตายไหมเพราะว่ามันเจ็บมันปวดที่ผ่า
ดูว่าจะตายไหมคนน่ากลัวมากในเฟซผมมีนะยาวนี้เลยยาวนี้เลยนะครับแล้วก็แผลติดเชื้อด้วยใช่ป่ะ
อ่าแผลติดเชื้ออีก
จะตายไหมตาก็บอกว่าไม่ตายหรอกเล็กอย่างเขาแล้วก็ถามว่า ต่อถามตาให้หน่อยว่า
อ่าไอ
ถามว่าไง
เนื้อร้ายอ่ะมันจะเป็นมะเร็งไหม
จะเป็น มะเร็งไหมเชื่อเปล่า
สรุปเป็น
ในเมื่อถามผม
เป็น
ก็ให้ปู่ดูให้บอกผมก็บอกว่าพี่รับได้นะถูกไหม ปู่บอกว่า
เป็น
เป็นมะเร็งและสุดท้ายเป็นไหม
อืม
เป็นเอาดิแค่นี้เองแต่ปู่บอกว่าเป็นแล้วเดี๋ยวจะหายแล้วเดี๋ยวจะคลี่คลายลงไปไม่ได้เป็นแล้วตายไม่เป็นอะไร แล้วตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะมีการให้คีโมหรือว่าอะไรแต่มาขอตาแล้วตาดึงตาทำให้ไประดับหนึ่งก็
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่29เนี้ยเดี๋ยวก็รู้ผลแล้วถ้ามันไม่มีอะไรแล้วก็คือตาช่วยอันนี้แล้ว
ไม่รู้ว่า ใช่ถ้าวันที่29นี่จะรู้ผลใช่ป่ะถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วแสดงว่าตาช่วยไปสิ่งลี้ลับมีอยู่จริงนะครับแล้วก็อยากอยู่ดีนะครับถามว่าเป็นไหมปุ๊บตาตอบเลยว่ามึงรับได้เปล่ามึงเป็นมะเร็งไปแล้วหมอก็ตรวจมาแล้วก็เป็นจริงๆนะครับตามนั้นครับก็ไหน
ใช่
พี่วันลองแบบว่า พูดถึงตาให้หน่อยว่า ศรัทธาที่ผู้ชายว่าศรัทธาพ่อปู่ขุนหารขุนศรีขนาดไหนครับ
อ๋อ ศรัทธาแบบ
ใกล้ๆวุฒิ
ขออะไรก็ได้เช่นแต่เรื่องค้าขายเรื่องโชคลาภไม่ต้องนะ <laughs> เพราะมันอยู่ที่เรา
โชว์ได้ที่เรา
อ่าใช่แต่เรื่องที่แบบว่าขอเรื่องเจรจาเนี่ยโอ้สุดยอดเจรจาที่แบบใครที่ว่าแข็งแข็งอะไรเงี้ยตาช่วยเจรจาได้หมด เรื่องถามอะไรตานี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลย
ตรงเลยฮะ
ตรงมากที่บอกว่าที่ถามต่อว่าอ่ะแล้วแผลเนี่ยมันจะเป็นอะไรอีกไหม
เป็น
พอโอ้แล้วตาบอกเป็น
มึงต้องโดนอีกรอบนึง
เออแล้วบอกเราก็ว่ามันเป็นได้ยังไงมันก็ยังเย็บอยู่ปกติที่ไหนได้แผลติดเชื้อที่
แต่ดูเชื้อก็โดนอีกรอบนึงถามผมบอกต้องโดนผ่าอีกรอบนึง
ก็โดน
ผมก็ไม่อยากจะบอกเขานะแต่คนเขาถามอะใช่ป่ะผมก็บอกตามนี้เองใครถามคือตำหนักผมใครถามอะไรผมบอกตามนั้นนะตายจะตายเมื่อไหร่จะอะไรผมก็บอกตามนั้นแหละแค่นั้นแหละเพราะผมตรงๆอยู่แล้วอ่ะพี่ผู้ชายตาเป็นไงครับ
แล้วโดนจริง
ของจริงครับผมเป็นคนที่เชื่ออะไรยากมาก
มานี่มานี่มานี่
เป็นอะไรที่เชื่ออะไรยากมาก
ชื่ออะไรยากมากใช่ไหม
ยากมากเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่าย ๆ ต้องเจอต้องเปิดใจต้องศรัทธาจริง
ต้องเจอกับตัวนะ
ถ้าใคร ใช่ครับ ต้องศรัทธาถ้าใครแล้วได้ศรัทธาปู่แล้วจะรู้ว่ามีจริง
ต้องศรัทธาด้วยนะ
ต้องศรัทธาก่อนนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยากจะได้อะไรมาขอแล้วปู่ไม่ทันให้หรอกเราต้องให้ปู่ก่อนเราต้องศรัทธาก่อนศรัทธาต้องมาก่อน
ใช่ใช่เราต้องศรัทธาก่อน ใช่ใช่โอ้
ต้องศรัทธาปู่จริงๆ แล้วจะเห็นผลเลยว่าปู่มีจริงไม่มีจริง
ใช่ ใช่ใช่
ผมเป็นคนยอมพูดเลยว่าเป็นคนที่เชื่ออะไรยากมาก
เชื่อตรงพวกนี้ใช่ป่ะ
มาก เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรเลย เรื่องของที่มองไม่เห็นจะไม่เชื่อเลยเป็นคนแข็งมาก
อืม ผมก็ไม่เชื่อพี่มันเหมือนผมเลย
ที่แรกก็ไม่เชื่อเลย ตอนหลังนี่ สนิทใจเลย เชื่อสนิทใจ
อืม
เชื่อเต็มร้อย ทุกวันนี้ที่อยู่มีทุกวันชีวิตทุกวันนี้ได้เพราะปู่
เหรอ
สิ่งดีๆที่เข้ามาทุกวันเนี่ยคือทุกครั้งอะแฟนเวลาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเวลาเขาเครียดเขาท้อเขารู้สึกไม่สบายใจบอกว่าให้นึกถึงปู่ตลอดเวลาผ่าตัดหรือเวลาทำแผลหรืออะไรแล้วแต่ให้นึกถึงปู่ไว้เตือนตลอดว่าให้นึกถึงปู่ไม่ต้องไปสนใจอย่าไปฟังอย่าไปเครียดอย่าไปคิดอะไรให้นึกถึงปู่อย่างเดียวเดี๋ยวปู่มาช่วย
อืม
ใช่ใช่
เออแล้วปู่มา
มาจริงมาจริงอยู่ที่วัดตลอดเลย
ใช่ตอนผ่าตัดก็มา
อืม ใช่สัมผัสได้เลย
ปู่บอกว่าไม่ต้องกลัวอย่าปู่อยู่ข้างๆ
พี่สัมผัสได้เลยฮะอืม ใช่อยู่ข้างไม่ต้องกลัว
ทุกวันนี้ถึงว่าสบายใจยังไม่ค่อยเครียดเพราะว่า
ตาเขาเข้าไปในห้องด้วยเลยนะรู้เปล่า
แล้วที่ต่อบอกก็น่าจะจริงนะ
จริง
ตื่นมานี่แบบไม่มีเวียนหัวอ้วกอาเจียน
อืม
ตื่นปกติ
ตื่นมาไม่ตื่นมาจะผ่าตัดอย่าไม่มีเวียนหัวไม่มีว่าไม่มีอะไรคือปืนมาปกติเลยนะ
อ่าใช่
คนปกติไม่มีอะไรเลยคือปกติเลย
เออ
คิดว่าเป็นบารมีของปู่นี่แหละช่วย
อืม
ใช่ใช่ใช่
ปกติบางคนต้องแพ้ต้องอ้วกเห็นเขาเป็นกันมั่งอะไรมั่งโอ้โหเจ็บบางคนนี่3
ใช่
วันนี่ลุกไม่ลุกเดินเลยนะหมอต้องให้เดินแต่นี้แบบเราก็เดินของเราได้อะไรได้2 วันก็
เหรอ อืม
เนี้ยเวลาผ่าออกจากโรงพยาบาลออกจากห้องผ่ามาก็ปกติคือแค่เจ็บไอ้เจ็บมันเรื่องปกติอยู่แล้ว
เริ่มลุก ปกติ
เออแต่จริงๆผ้าขนาดนี้อะไรต้องมีอะไรแทรกซ้อนที่น่าจะแบบ
เจ็บอะมันเจ็บ
ไม่เวียนไม่
เนาะ
ใช่มันต้องมีเวียนหัวต้องมีอะไรมึนมันก็เตียงข้างๆก็มี
อ้วก ปกติ
เป็นผ่าน้อยกว่านี้คือยังมีอาการเมายาแพ้ยาเวียนหัวมึนอาเจียนแต่ของ
แต่
อืม
ไม่มี
เราไม่มีเคสเราไม่มี
อืม อืม
อืม
ผ้ายาวเลยแบบ
ยาวมาก
โอ้ยาวยาวต่อ
นี่
แต่ข้างล่าง
ตั้งแต่ลิ้นปี่ยันถึงหัวเน่า
ลิ้นปี่ใช่
นี่ปีถือดีฮะ
ใช่
ใช่ก็เลยตั้งแต่เนี้ย
ผ้ายาวขนาดนี้เลยครับพี่
แต่นี้เลยครับ
นี่เนี่ย
เออ
ยาวประมาณนี้ลงมาใต้วงใต้สะดือมาหน่อยนึง
นี่ อ๋อ
ประมาณนี้เลยเนี่ยยาวประมาณนี้เลยครับนี่ยาวประมาณนี้บุกมาตรงนี้เลยครับ
นั่นนะ ห
ตรูงนี้เลย
แต่
ยาวมากเป็นคืบได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยว
ความยาวนี่เป็นคืบเลย
อ่า แต่ว่าผ่ามาปกติอะไรรอดปลอดภัยทุกอย่าง
แต่ผ่า ตอนนั้นค่ะผ่าติดมดลูกอะตื่นมาอ้วกแตกอ้วกแตกเลยตา
อืม
เวียนหัวโอ้โหแบบอ้วกอ้วกไม่ได้เป็นอะไรเลยขนาด
อืม
แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักปู่
ผ่าใหญ่ขนาดนั้น
เราจะไม่รู้จัก
ตอนนั้นยังตอนที่ผ่ามดลูกยังไม่รู้จักปู่
ตอนนั้นยังอ้าวต่อยังไงนี่อยู่เลย
ตอนนั้นผมก็ยังไม่มีองค์เลย
ยังไม่มีองค์ใช่ยังไม่รู้จักปู่
นั่นแหละก็แค่นั้นก็ทุกโวตมานี่มาเนี่ยคือทุกอย่างนะครับ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้แค่อยู่แค่ความเชื่อนะ
อืมต้องศรัทธา
คุณต้องศรัทธาก่อน
ใช่ครับ
คุณเชื่อแค่คุณเชื่อไม่พอคุณต้อง
ศรัทธา
ใช่
ศรัทธาก่อนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเนี้ยองค์เนี้ย ทำให้คุณได้ให้คุณได้จริงถ้าคุณเชื่อเท่าไหนคุณก็ได้เท่านั้นนะแค่นั้นแหละโอเคนะครับก็สรุปคือว่าพ่อปู่ขุนหารขุนศรีของเราคือสุดยอดนะ
สุดยอดครับ
นะครับสุดยอดดีขอบคุณมากครับคุณมากครับนี่
สุดยอดเลย ยอด
จบ